หลายคนให้ความสนใจกับศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ เพราะว่ามีผลต่อการดำรงชีวิตของเรา แต่ฮวงจุ้ยเนี่ยมีแบบไหนบ้างและส่งผลต่อชีวิตอย่างไร
มันมีพลังงานฮวงจุ้ยระบบปิดและระบบเปิดที่มันแยกตัวออกมา ระบบเปิดก็คือฮวงจุ้ยที่มีตัวอาคารที่ไม่มีผนังกั้นไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง ซึ่งเราจะเห็นได้เสมอว่าเอ๊ะทำไมร้านค้าต่างๆเนี่ย ที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารแล้วดังข้ามยุคมา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีหรือร้อยปีก็มี
ค่ะ
ทำไมเขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยเลยแต่เขาขายดีมาตลอด
เออ ค่ะ
แต่เมื่อสืบทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานมีการกั้นห้องติดแอร์
อืม อืม
พอติดแอร์ปุ๊บมีฝาผนังกั้นกลายเป็นระบบปิด
อ๋อ
ร้านนั้นเกิดปัญหาทันทีเพราะว่ามีการสร้างกล่องประจุพลังงานขึ้นมา
อ๋อ
เลยมีเรื่องการไหลเข้าของพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเออเราเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าฮวงจุ้ยของเราคือระบบปิดหรือระบบเปิด
อ๋อ
ฮวงจุ้ยระบบปิดก็คือบ้านของเรานี่แหละ
อืม
บ้านตัวอาคารธุรกิจที่ติดแอร์
ค่ะ
ที่สามารถปิดและกักเก็บอากาศไว้ภายในได้นั่นคือฮวงจุ้ยระบบปิด
ค่ะ
แล้วพลังงานที่ไหลเข้ามาคืออะไร พลังงานก็คืออากาศหรือลมที่พัดเข้ามาสู่ตัวอาคารหรือกล่องประจุพลังงานนั้นๆ แต่ละองศามีค่าพลังงานแตกต่างกัน